สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับว่าก่อนที่เราจะอัปเดตไปเป็นตัว One UI 4.0 เนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างที่เกิดขึ้นมานะครับก่อนที่เราจะอัปเดตนะครับแล้วพอหลังอัปเดตปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องให้ดูก่อนว่าเจ้าตัวเฟิร์มแวร์เจ้าปัญหาของเขาเนี่ยนะครับ ที่ผมใช้มาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกใจเลยเนี่ยนะครับซอฟต์แวร์เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ ซอฟต์แวร์ ตัวที่ผมอันนี้นะครับอันนี้คือตัวที่มาให้เราอัปเดตนะครับ จะเป็นตัว One UI 4 อัปเกรดเป็น Android 12 นะครับแล้วก็ ความใหญ่ของมันเนี่ย โอ้โหคือมันมีการปรับปรุงหลายอย่างมากนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่เนี่ยประมาณ2กิกกว่านะครับ แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะใช้งานจริงๆจะอัปเดตมันเนี่ยเสียบชาร์จไว้ก็ได้หรือว่าให้แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ประมาณแบบ90กว่าก็จะดีนะครับตัวนี้เนี่ยถูก release ออกมานะครับปล่อยออกมาให้เราดาวน์โหลดกันในประมาณในช่วงของเดือนธันวาคมนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนี่ก็คง มีการอัปเดตกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าของผมเองเนี่ยก็อยากจะ มาทำรีวิวตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตไปด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเจ้าตัวซอฟต์แวร์ที่ผมใช้มาเนี่ยแล้วมันมีปัญหาเนี่ยนะครับ นี่ตัวนี้เลยครับ One UI 3.1.1 นะครับ Android 11 นะครับแล้วก็เป็นตัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับตรงนี้ นี่ตัว baseband นะครับเวอร์ชันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลองดู เวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่อันนี้คือส่วนตัวผมเองนะคิดว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับ Android Security 1 ธันวา1 มก1เอ้ย1 ตุลาคมเนี่ย นะครับก็แนะนำว่าอย่าไป ถ้าเกิดว่าเจอตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอัปเดตข้ามผ่านไปเลยได้เนี่ยก็ดีนะครับเดี๋ยวปัญหาเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ ตัวอัปเดตกันก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะอัปเดตนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย นะครับอันนี้ก็เราดูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถกดตัวดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยรอสักวินส์หนึ่งนะครับ นี่ให้ดูว่ามันกำลังจะอัปเดตนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวดูกันออกมาว่าพออัปเดตเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะระหว่างที่เราอัปเดตนะครับตรงนี้เนี่ยเรามาคุยกันนิดนึงนะครับในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น ที่ใช้งานเกิดขึ้นระหว่างการใช้งานนะครับเจ้าตัว zflip นะครับในตัวของซอฟต์แวร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเฟิร์มแวร์ตัวนี้เนี่ยข้อแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือเป็นในเรื่องของตัวแอปเด้งนะครับโอ้โหแอปเด้งนี่ คือเป็นปัญหายังไม่พอเดี๋ยวเรามารอฟังข้ออื่นๆนะครับแอปเด้งเนี่ยเวลาที่ผมใช้งานนะครับอย่างเปิด LINE หรือว่าใช้ Facebook อะไรอย่างเงี้ยพอดูๆไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นสกรีนมันจะแฟลชนิดนึงแล้วมันก็จะเด้งกลับมานะครับ เด้งกลับนี่หมายถึงว่าเด้งออกไปนะไม่ใช่เด้งกลับเข้าไปในตัวของแอปพลิเคชันนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องกดเข้าไปในแอปอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น ข้อที่มันใช้งานแล้วมันน่าหงุดหงิดแต่ว่าก่อนหน้านี้มันไม่เป็นไงนะครับต่อมาจะเป็นในเรื่องของวิดีโอตัดนะครับตัวนี้เนี่ยผมลองทดสอบแล้วนะครับในการถ่าย 4K ทั้ง 30 เฟรม 60 เฟรม แล้วก็ตัว Full HD นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว30 เฟรมหรือว่า 60 เฟรมเนี่ย มันตัดหมดเลยนะครับแล้วก็เวลาที่ช่วงเวลาที่ตัดเนี่ยมันก็จะใกล้ๆกันนะครับคือเป็นช่วงประมาณ4นาที5นาทีปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าก่อนที่จะอัปเดตนะ มันแทบจะไม่มี limit อะง่ายๆนะครับคือมันถ่ายไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ และต่อมาเนี่ยข้อที่รู้สึกว่ามันน่าหงุดหงิดที่สุดเนี่ยก็คือการในการพิมพ์แชทแล้วแชทหายผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นกันนะครับก็คือเวลาที่สมมุติว่าเราต้องพิมพ์ไลน์เรื่องคุยเรื่องงานนะครับพิมพ์ยาวเลยพอจะเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะแบบเหมือนมีแฟลชนิดนึงฟึบฟึบ แล้วก็เด้งออกไปนะครับแล้วก็เด้งกลับเข้ามานะอันนี้เด้งกลับเข้ามาแต่ว่าไอ้ตัวแชทที่เราพิมพ์เนี่ยมันหายไปนะครับตรงนี้เนี่ย น่าหงุดหงิดโคตรๆเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องใช้ โซเชียลมีเดียนะครับในการทำมาหากินหรือว่าในการทำงานนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ไอ้ข้อพวกนี้เนี่ยมันเหมาะสมควรแล้วนะครับที่เราควรจะต้องอัปเกรดปกติเนี่ยผมเนี่ยจะไม่ค่อยอัปเดตถ้าเกิดว่ามันไม่จำเป็นจริงๆแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันปัญหาเยอะมากจริงๆนะครับและข้อต่อมาเนี่ยเวลาที่คนที่ชอบเดินทางบ่อยๆเนี่ยก็จะใช้ GPS บ่อยๆนะครับตัวนี้ เวลาเปิด Google Map นะครับหรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันพวกแผนที่ต่างๆเนี่ย ยังไงก็เด้ง เด้งนี่หมายถึงว่าเวลาขับไปอยู่เนี่ยเฮ้ยเราต้องขอมาดูหน่อยซิว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วตรงไหนแล้วอย่างเงี้ยบางทีมันเด้งไปอยู่เป็นจอเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยนะครับสำหรับเจ้าตัวแอปพลิเคชันอย่างตัว Google Map นะครับที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ย เวลาแล้วยิ่งกับแฟนผมเนี่ยนะครับเวลาใช้งานเนี่ยคือตาเขาก็ไม่ค่อยดีมากแล้วเวลาคือนี่จอมันก็ไม่ได้ใหญ่มากสักเท่าไหร่ถึง 6.7 นี้มันก็ใหญ่แหละนะครับแต่ว่า เวลาที่อยู่ขับรถอยู่เนี่ยมันต้องแบบเหมือนเหลือบแอบเหลือบไปดูแล้วถ้าเกิดว่าจอมันเหลือกระติ้วเดียวอย่างเงี้ยคือมันมองไม่เห็นแล้วมันไปต่อไม่ได้นะครับดังนั้นคือมันจะต้องจอดรถแล้วก็มานั่งกางไอ้ตัวแมปอีกทีหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ โคตรยุ่งยากอ่ะจริงๆตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ย ข้อเสียสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนไม่ใช่ว่ามันไม่แจ้งเตือนเลยนะครับมันแจ้งเตือนนะแต่ว่า มันเหมือนมันเลือก message ในการแจ้งเตือนนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า มัน มันน่าหงุดหงิดอะนะครับแล้วคือเวลาที่เราต้องการรอพวก message ที่สำคัญสำคัญเนี่ยแล้วมันไม่เด้งมาเนี่ยแล้วพอกดเข้าไปมันดันเด้งมาแล้วเนี่ย คือมัน ใช้งานไม่ได้เต็มที่คือมันเหมือนกับว่าเอามาใช้งานจริงๆเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ไงนะครับแต่ว่าคือ จะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเด้ง เด้งดีมากนะครับเด้งดีเด้งพอๆกับ iPhone เด้งดีกว่า iPhone ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าพออัปเดตมาเป็นเจ้าตัว patch ตัวนั้นเนี่ยมันเลยไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แต่ว่าไม่ใช่ว่า ข้อเสียมีแต่ข้อเสียข้อดีมันก็ยังมีนะครับข้อดีของมันเนี่ย ล้วนๆเลย1ข้อนะครับก็คือเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ นี่ให้ดูแบตเตอรี่นิดนึงก่อนนะจ๊ะ แบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้งานมาเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะอึดนะต้องบอกก่อนนะครับคือ Screen on Time ที่ใช้มาเนี่ย บอกได้เลยว่าประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าถึง 7 ชั่วโมงได้นะครับ โดยที่ใช้งานแบบชิลๆนะบางทีก็ดู YouTube บ้างนะครับเล่นเกมแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะนะครับพวกเกมที่ผมเล่นส่วนมากจะเป็นเกมออฟไลน์นะครับแล้วก็ส่วนมาก ก็จะเป็นการดูในเรื่องของโซเชียลมีเดีย Facebook นะครับดู YouTube อัปโหลดคลิปนิดหน่อยนะครับสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยติ๊กลงติ๊กต่ง TikTok บ้างนะครับอะไรอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยถามว่าไอ้ตัวแบตเตอรี่แค่นี้เนี่ยที่คนบ่นกันเยอะเนี่ยถามว่าอยู่ได้เต็มวันไหมเนี่ยอยู่ได้เต็มวันนะครับกับเจ้าตัวเฟิร์มแวร์ที่ผมใช้งานมาแต่ว่า เดี๋ยวเจ้าตัวไอ้ One UI 4 อัปเกรดเนี่ยนะครับ Android 12 เนี่ยเดี๋ยวรอดูว่ามันจะใช้งานได้ดีมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เอาจริงๆนะก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าคือไม่มีใครไม่อยากไป Android 12 หรอกแต่ว่าจากรีวิวที่ดูมาเนี่ย Android 12 เนี่ยปัญหาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่า หลังจากที่อัปเดตแล้วเนี่ย การใช้งานเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับ วันนี้เนี่ยคืออยากจะมาแชร์เรื่องปัญหานะครับประสบการณ์ที่ผมเจอมากับเจ้าตัว Android 3.1.1 นะครับที่เป็น One UI ตัวนั้นเนี่ยนะครับใช้งานมาแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ได้อัปเดตหรือว่าคนที่อัปเดตผ่านไปแล้วเนี่ยก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยจากการใช้งานมาโอ้โหแล้วกว่ามันจะอัปเดตมาเป็นไอ้ตัวนี้เนี่ย ของผมมันเป็นเครื่องเกาหลีไงมันก็ต้องรอนานนิดนึงนะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะเสถียรพอตัวเลยนะครับก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็ไว้ติดตามกันนะครับว่าพอรีวิวเจ้าตัว One UI 4 แล้วเนี่ยมันดีกว่าเดิมมากแค่ไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้วันนี้ เสริญนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ตื่นเต้นว่ะ